คดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล วิเคราะห์คลิปเสียงที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์ว่า ประเด็นที่ผู้ใหญ่บ้านกกอกออกมาบอกว่าพูดโกหกคงเป็นเพราะกลัวว่าจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดี ฟ้องหมิ่นประมาท และกลัวถูกเรียกให้มาเป็นพยาน ถ้าจะหลอกก็คงไม่พูดแบบนี้ หรือหากเป็นคนที่รำคาญก็ต้องพูดตัดบทว่าอย่าโทรมาอีก และตัดสายไปจะดีกว่า แต่นี่คือการพูดเป็นเรื่องเป็นราว การเข้าเครื่องจับเท็จ มีเรื่องของจิตวิทยามาก มีผลต่อจิตวิทยา ผู้ต้องสงสัย หรือตัวคนร้ายทำให้ตำรวจรู้ว่าใครพูดความจริงหรือพูดโกหก มีผลทางด้านแนวทางการสืบสวนของตำรวจมาก เพราะมี ตัวเลือกแค่ 1-2 เราจะรู้เลยว่าใครพูดความจริงใครพูดความเท็จ หากตำรวจรู้ว่าใครพูดความจริงหรือเท็จ หลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้ส่วนหนึ่งในคดีใหญ่ๆ ส่วนใหญ่จะทำกัน ถ้าไม่มีประจักษ์พยาน ไม่มีพยานแวดล้อม ผู้เสียหายไม่มีผล DNA ก็จะนำผู้ต้องสงสัยทุกคนเข้าเครื่องจับเท็จ สารวัตรแรมโบ้บอกอีกว่าเครื่องจับเท็จเป็นทางเลือกสุดท้ายของตำรวจ ส่วนใหญ่ใช้ในการทำคดีลักทรัพย์ ที่มีทรัพย์มูลค่าสูง เครื่องจับเท็จมีความแม่นยำมากกว่า 90% รองศาสตราจารย์ พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูล ผู้ช่วยอธิการบดี และประธานกรรมการ คณะอาชญาวิทยาการบริหารงานยุติธรรม ม.รังสิต กล่าวว่า เครื่องจับเท็จมีความจำเป็นในคดีน้องชมพู่ ซึ่งหากพนักงานสอบสวนมีการสอบปากคำและคำให้การไม่สอดคล้องตรงกันกับพยานหลักฐาน จึงจำเป็นที่จะต้องมีการใช้เครื่องจับเท็จมาช่วยคลี่คลายคดี อีกทั้งมีความสำคัญเนื่องจากเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่จะช่วยเป็นเครื่องมือพิสูจน์ว่า คำให้การเป็นจริงหรือเท็จ ภายหลังจากการรวบรวมพยานหลักฐานพบว่ามีผู้ต้องสงสัยแล้วจึงนำแต่ละคนมาเข้ากระบวนการซักถาม สอบปากคำเข้าเครื่องจับเท็จ โดยหลักซักถามเพื่อให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะถาม ความจริง ถามวนไป ถามเวลา เมื่อสอบปากคำผ่านไป ก็จะวนกลับมาถามซ้ำในประเด็นเดิม ซึ่งแม้ผู้ให้ปากคำ จำรายละเอียดไม่ได้ แต่ต้องสามารถจำสาระสำคัญของประเด็นที่ซักถามได้ คดีน้องชมพู่ อัจฉริยะเผย หมายจับคดีน้องชมพู่ เลื่อนไปออกเดือนเมษายน ยืนยันคนร้ายยังเป็นคนเดิม อัจฉริยะเผยหมายจับคดีน้องชมพู่ยังไม่ออก แต่เลื่อนไปออกเดือนเมษายน เหตุข้อสอบรั่ว มีช่องโหว่ แต่คนร้ายยังคงเป็นคนเดิม นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าจากเดิมที่เคยให้สัมภาษณ์ให้จับตาหมายจับผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ จะออกหมายจับในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ แต่เนื่องจากมีคนไปทำอะไรบางอย่าง ซึ่งตนนั้นพูดไม่ได้ ทำให้การขอหมายจับของพนักงานสอบสวนในคดีต้องเลื่อนไปออกประมาณเดือนเมษายน 64 ยอมรับว่าสาเหตุส่วนหนึ่งที่ต้องเลื่อน เพราะข้อสอบรั่วประกอบกับพยานหลักฐานบางอย่าง แม้จะสมบูรณ์แล้ว แต่ชุดทำงานยังไม่เป็นที่พอใจ เพราะยังมีช่องโหว่อยู่ และคนร้ายจะใช้เป็นข้อต่อสู้ในคดีได้ และหากมีการขอศาลออกหมายจับไป คดีขึ้นสู่ชั้นศาล อาจจะยกฟ้อง ก็จะกลายเป็นว่าตำรวจจับแพะ ก็จะทำให้เสียหายกันไปหมดดังนั้น จึงต้องหา ลงพื้นที่หาความเชื่อมโยงใหม่ ต้องเอาให้อยู่แม้จะช้าหน่อย แต่ให้หลักฐานแน่นกว่าเดิมจะดีกว่า แต่ยังย้ำว่าผู้ต้องสงสัย ในคดีนี้ยังเป็นคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง โดยตนเองจะลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกในสัปดาห์หน้าร่วมกันกับชุดทำงาน ยอมรับว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่หลังจากนี้อาจจะยากขึ้น แต่ก็มั่นใจ ว่าไม่เกินความสามารถของเจ้าหน้าที่ นายอัจฉริยะยังกล่าวต่ออีกว่า กรณีที่ได้ไปร้องปทศ. ขอให้ มีการโอนคดีรุกป่าสงวนจากสภ.กกตูมมาที่ส่วนกลาง เนื่องจากพนักงานสอบสวนที่สภ.กกตูมมีจำนวนน้อย และคดีนี้มีความเกี่ยวข้องถึง 20 คน หากโอนสำนวนที่มาปทศ.จะทำให้การทำงานเร็วขึ้น เพราะมีผู้เชี่ยวชาญและอุปกรณ์อะไรครบมากกว่า ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ความจริงปรากฏ หมอปลาแจงช่วยลุงพลโกหกปักธูปกลับหัว ยืนยันความคิดหมอเขมร ถ้าหลายคนยังจำกันได้เรื่องราวความสัมพันธ์ของหมอปลากับลุงพล ในตอนที่ทั้งคู่นั้นยังไม่แตกคอกันนั้น มีช่วงหนึ่งที่ลุงพลป้าแตนได้กล่าววาจาสาบานว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่แต่ไม่ขอดื่มน้ำสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอก บ้านกกอกหมู่2ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเหมือนคนอื่นแต่จะไปดื่มน้ำสาบานที่วัดพระแก้วที่เดียวพร้อมกันนั้นลุงพลได้เลือกที่จะ ปักธูปกลับหัว ในพิธีกล่าววาจาสาบานดังกล่าวจนเกิดเป็นความไม่พอใจแก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก ขณะนั้นหมอปลาได้อธิบายการกระทำของลุงพล ว่า เป็นการแก้ในกรณีที่หากมีฝ่ายตรงข้ามทำคุณไสยการปักธูปกลับหัวจะทำให้คุณไสยที่ทำกลับเข้าสู่ตัวผู้ทำที่ไม่หวังดีแถมยังบอกอีกว่าตนเป็นผู้แนะนำให้ทำเช่นนั้นเองด้วย กระทั่งลุงพลได้ออกมาด่าหมอปลาผ่านคลิปด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย แต่เมื่อทีมข่าวเข้าไปถามเจ้าตัวก็บอกว่า เป็นการตัดต่อคลิป เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงของผมเมื่อมีการแชร์คลิปนี้ออกไปก็ทำให้หมอปลานั้น ออกมาไลฟ์สดบอกว่าจริงๆแล้ว ตนไม่ได้แนะนำให้ลุงพลปักธูปกลับหัว ที่บอกไปแบบนั้นก็เพราะต้องการปกป้องลุงพลจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ล่าสุดทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับหมอปลาซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าหลังจากเห็นคลิปก็ มั่นใจว่าไม่ใช่การตัดต่ออย่างแน่นอนแต่ไม่ได้รู้สึกโกรธ แค่มองว่าวันนี้ได้เห็นธาตุแท้ของลุงพล เป็นอย่างไร เรื่องการปักธูปกลับหัว ซึ่งก่อนหน้านี้ ตนบอกกับสื่อว่า เป็นคนแนะนำไม่เป็นความจริง ที่ทำไปเพราะแค่อยากปกป้องลุงพลให้สังคม รับรู้เพียงแค่ภาพลักษณ์ดีๆประกอบกับป้าแตนมาบอกกับตนว่าการปักธูปกลับหัวในครั้งนี้รุนแรงมาก ก็เลยบอกกลับไปว่าถ้ามีคนถามก็บอกต่อไปว่าหมอปลาเป็นคนสั่งความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่คนฮอตให้พบเป็นเวลาลุงพลเปิดรอบพบสื่อเช้าบ่ายควงทนายยื่นภาษีพระพลแจงคลิปทำบุญคู่ไม่ได้นัดกันความคืบหน้าล่าสุดในเวลา 10 นาฬิกานายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่นางสมพรหลาโพหรือป้าแตนและนายรัชพลสิริสาครทนายความเตรียมตัวเดินทางมาสำนักงานสรรพากรพื้นที่มุกดาหาร ตามหนังสือของกรมสรรพากร โดยนั่ง พักที่ร้านอาหาร ทนายรัชพลให้ลุงพลโชว์แฟ้มบัญชีทั้งหมด ทั้งเรื่องเงินบริจาค เงินสร้างศาลาวัด เงินสร้างพญานาค ใบเสร็จรับเงิน และเงินจากรายได้ จากการแสดง รวมทั้งการรีวิวสินค้า ทุกอย่างที่เป็นรายได้ทั้งหมด ไปยื่นให้สรรพากรจังหวัดมุกดาหาร ด้วยเอกสารทั้งหมดลุงพลใช้เวลาเซ็น 3 ชั่วโมง ลุงพลบอกว่าเป็นเอกสารที่สมบูรณ์ทุกอย่างเตรียมไปให้กับเจ้าหน้าที่ เพราะมีคนร้องเรียนจึงนำเอกสารไปให้กับเจ้าหน้าที่สรรพากรตรวจสอบ นี่คือบทเรียนชีวิตในการเปิดบัญชีรับบริจาค ถ้าไม่มีบัญชีมูลนิธิไม่ควรทำแบบตน อยากฝากไว้เป็นข้อคิด ตนจะจำเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยทำบัญชีนี้ได้สำเร็จ และถ้าใครอยากให้ทำบัญชีก็สามารถติดต่อมาได้ หลังจากนั้นทั้งหมดได้เดินทางไปถึงในเวลา 13 นาฬิกา เบื้องต้นได้นำเอกสาร หลักฐาน รายรับ รายจ่ายมายื่น และหารือเรื่องเงินบริจาคต่างๆว่า จะต้องเสียภาษีหรือไม่ ทั้งนี้ นายธนา วาริยศ สรรพากรพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร เป็นผู้รับเอกสารของลุงพลไปตรวจสอบ และขอบคุณทุกคนที่มายื่นเอกสาร เพราะเราเป็นคนไทย เมื่อมีรายได้ก็ต้องเสียภาษี สำหรับกฎที่ลุงพลวางไว้ เพื่อจัดคิวกับสื่อมวลชน เพื่อจะติดต่อสัมภาษณ์จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงเวลาได้แก่ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา และ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา